มาวิเคราะห์ความสวยของน้องหลิงหลิงคองกันค่ะ ช่วงนี้น้องฮอตมาก คือตกได้ทั้งตัวอังเอง แฟนคลับชาวไทยแล้วก็แฟนคลับชาวจีนมีคนรักน้องมากๆเลยค่ะ อ่ะ มาเริ่มวิเคราะห์หน้าของน้องกันเลย เริ่มจากรูปหน้าของน้องนะคะ คือน้องเนี่ยเป็นคนที่มีหน้ารูปทรงไข่ และอัตราส่วนบนใบหน้าของน้องเนี่ยใกล้เคียงกับ Golden Ratio เลย ก็คือมีอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง ทำให้ใบหน้าของน้องเนี่ยดูสวยแล้วก็ละมุนค่ะ จุดต่อมาก็คือดวงตาของน้องทุกคน อังว่าหลายคนปฏิเสธไม่ได้แน่นอนว่าน้องเป็นคนที่ตามีเสน่ห์มาก คือดวงตาน้องเนี่ยเป็นดวงตาที่กลมโต แล้วมันจะมีพลังงานบางอย่างจากแววตาของน้องอะที่ทำให้คนที่ดูขนาดเราดูผ่านจออะเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนนี้สวยจังเลย รู้สึกว่าละสายตาจากคนคนนี้ไม่ได้เลยค่ะ ต่อมาคือบริเวณจมูกของน้องนะคะ น้องเป็นคนที่สันจมูกค่อนข้างชัด แล้วก็ปลายเนี่ยจะย้อยลงมาเล็กน้อย ซึ่งก็รับกับรูปหน้าโดยรวมมากๆค่ะ ถัดมาก็คือบริเวณแก้มนะคะ น้องเป็นคนที่มีแก้มกลมกลึง แล้วก็มีแก้มอยู่นิดนึง ซึ่งสิ่งนี้ทำให้หน้าน้องดูเด็กแล้วก็อ่อนกว่าวัยค่ะ อีกจุดหนึ่งที่อังชอบมากๆก็คือริมฝีปากแล้วก็รอยยิ้มของน้อง คือถึงแม้ว่าหน้าน้องจะยังไม่ได้ยิ้มนะ มุมปากของน้องเนี่ยจะยกขึ้นน้อยๆอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันทำให้คนที่เห็นหน้าน้องเนี่ยรู้สึกสบายใจแล้วก็รู้สึกยิ้มอ่อนๆตามไปด้วย แต่พอเวลาน้องยิ้มกว้าง น้องเป็นคนที่ยิ้มสวยมากและฟันสวยมากทุกคน เวลาเห็นน้องยิ้มในจออ่ะ เฮ้ยแปลกมาก เรายิ้มตามโดยไม่รู้ตัว แล้วก็รู้สึกว่ามันส่งพลังงานบวกมากๆเลยค่ะ จุดสุดท้ายที่ไม่พูดไม่ได้นะคะ ก็คือไฝบริเวณหน้าแก้มของน้อง ซึ่งจุดเนี้ยอังมองว่าเป็นจุดที่ทำให้หน้าโดยรวมของน้องอ่ะมีเสน่ห์ดึงดูดแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะแถมให้อีกนิดนึงนะคะ คือนอกจากความสวยที่เป็นเสน่ห์ของน้องแล้ว อังว่าสิ่งที่น้องเป็นการเป็นของน้องอ่ะก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนตกหลุมรักค่ะ ทั้งเรื่องของการมองโลกในแง่ดี การเป็นคนที่มีความพยายาม ความมุ่งมั่น ความสู้ไม่ถอย แล้วก็เป็นคนที่เต็มที่กับงาน ซึ่งอังมองว่าโดยรวมอ่ะทำให้น้องมีเสน่ห์แล้วก็ดังขึ้นปังขึ้นแล้วก็ฮอตมากในยุคนี้ค่ะ